ชาว ThaiMyth ครับ วันนี้แอดจะพูดถึงสิ่งที่เจ้าพ่อสแกมโบเดียฮุนเซน กับลูกแง่แห่งพนมเปญฮุนมาเน็ตต้องรับหลังบีบแรงงานเขมรกลับจากไทยเป็นแสน และหลังญาติออกตามหาทหารที่หายไปเป็นพัน แรงกดดันนี้กำลังเขย่าเก้าอี้ตระกูลฮุนแบบไม่เหลือที่ยืน เริ่มที่ปากท้อง พอกลับบ้านก๊อกเงินจากไทยปิดสนิท ส่วนดอกเบี้ยวิ่งเหมือนมิเตอร์แท็กซี่ ครอบครัวต้องขายของลดรายจ่าย แล้วถามว่าเงินดอกจะเอาจากไหน ทั้งที่ฝั่งเจ้าพ่อสแกมคุยว่ามีงานรอ แต่พอเปิดฝาเหลือแค่ข้าวติดก้นหม้อ ค่าแรงก็เตี้ยกว่าไทยเห็นเห็น จึงเหลือ 3 ทางให้เลือก 1. รับจ้างรายวันค่าแรงหด หรือเข้าศูนย์สแกม เพราะเงินไวเหมือนหวยออก หรือว่ากลับไทยทางลัดผ่านนายหน้าค่าหัวคิวโหด ไม่ว่าทางไหนระบอบของเจ้าพ่อสแกมโบเดีย ก็เจ็บทั้งภาพและความน่าเชื่อถือ ด้านแนวรบญาติทหารยังตามหารายชื่อที่หายคำตอบไม่มา ความสงสัยจึงกลายเป็นความโกรธ งานศพถี่จนร้านดอกไม้แทบไม่ว่างคำถามว่าใครสั่งรบแล้วใครรับผิดชอบดังทั้งวัดทั้งตลาดและทั้งที่อำเภอ แอดบอกแทนครอบครัวว่าเขาต้องการแค่ความจริงกับความเป็นธรรม ไม่ได้ขอปาฏิหาริย์จากลูกชายประจำทำเนียบเลยสักนิด เมื่อแนวรบชนปากท้อง ภาพก็ชัดคิวสมัครงานยาวเหมือนคิวชาไข่มุกวันเปิดร้าน ในวันเดียวกันที่ครอบครัวทหารยื่นคำร้อง ไลฟ์สดตามหาคนหายวิ่งทั่วหมู่บ้าน ความเงียบของผู้มีอำนาจยิ่งกดทับ แล้วสะท้อนกลับพนมเปญเสียงดังพอๆกับรถแตรลั่น รัฐบาลฝั่งนั้นก็หยิบสูตรเดิมมาใช้ ออกประกาศเปิดอบรมเปิดงานสาธารณะ ลุยปราบศูนย์สแกม พร้อมคุมข่าวควบคู่ แอดว่าเหมือนเอากะละมังไปรองหลังคารั่ว เทน้ำใส่ทีละขัน แต่ฝนตกทั้งคืน ถ้าเงินช่วยเหลือไม่ถึงมือและตัวเลขรับเข้าทำงานยังต่ำ ความไม่พอใจย่อมลาม ไม่ว่าสโลแกนจะดังแค่ไหนก็ปิดท้องหิวไม่ได้ พอเศรษฐกิจฐานรากสะดุดเครื่องยนต์อำนาจระดับจังหวัดก็สะอึกผู้ว่าการนายอำเภอนายทุนโรงงานขาดทั้งแรงงานและรายได้ ความจงรักภักดีก็จาง ถ้าคำสั่งจากส่วนกลางแก้ไม่เข้าเป้า คนใกล้ตัวย่อมถอยก่อน เหมือนบอลเริ่มแพ้ กองเชียร์ขอบสนามเงียบก่อนอัฒจันทร์ใหญ่เสมอ ชาว ThaiMyth ครับ ฝั่งไทยเราได้อะไรบ้าง แอดสรุปสั้นๆ ให้ชัด 1. ไทยต้องคุมด่านเข้มขึ้นเพราะนายหน้าจะดันคนเข้าทางผิดกฎหมายมากขึ้น และต้องหาแรงงานทดแทนให้ทัน 2. ศูนย์สแกมและอาชญากรรมข้ามแดนอาจพยายามย้ายฝั่ง เราต้องปิดช่องโหว่ตั้งแต่ชายแดนถึงออนไลน์ 3. สงครามข้อมูลจากพนมเปญจะมาเรื่อยๆ ไทยควรยึดข้อเท็จจริง และเฝ้าระวังเหตุชายแดน รวมถึงกับระเบิดเก่าอย่างมีสติ ท้ายสุด ระบอบไหนก็ยืนด้วยการยอมรับของประชาชน ถ้าคนส่วนใหญ่ต้องจ่าย ทั้งที่แนวหน้าและที่บ้าน โดยไร้คำตอบจากผู้สั่งการ อำนาจตระกูลฮุนก็จะสั่นเองโดยไม่ต้องมีใครผลัก ชาว ThaiMyth ครับ แอดทิ้งคำถามเดิม ใครสั่งรบแล้วใครต้องจ่ายราคา แล้วเมื่อคนเห็นของจริงมากกว่าคำน้ำย่อยจากเจ้าพ่อสแกมโบเดีย เกมนี้จะยืดได้อีกกี่วัน